ว่าจะมาเป็นขนมข้าวโพดอบกรอบจะเป็นยังไง ไปดูแวบมากันที่โรงงานกันเลยจ้ะจุดเริ่มต้นของขนมอบกรอบนั้นก็คือการใช้ข้าวกับข้าวโพดเทรวมและก็คลุกให้เข้ากันและหลังจากนั้นก็เข้าสู่การอบกรอบจนออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ และนำทั้งหมดนั้นไปคลุกผงรสชาติให้เข้ากัน เป็นรสสตรอเบอรี่มั่นใจได้เลยจับปุ๊บต้องมีดูดนิ้วทันที และหลังจากนั้นเคล็ดลับที่ทำให้ขนมอบกรอบอร่อยหอมกรุ่นน่าทานนั่นก็คือการนำไปอบนั่นเองจ้าซึ่งจะเห็นได้ว่านี่มันก็ต้องอบด้วยความร้อนเพื่อให้ผงหรือรสชาติเนี่ยติดตัวขนมแล้วก็มีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้น และหลังจากนั้นก็เข้าสู่การบรรจุกันเลยจ้า ก่อนจะบรรจุนั้นก็จะต้องมีการคัดแยกใส่ถุงเพื่อเป็นการนับล็อตว่าในล็อตนี้เนี่ยผลิตได้กี่ถุงอะไรยังไงประมาณนี้นี่ อันนี้รสโอวัลตินนะ และนี่คือรสสตรอเบอรี่และอีกรสหนึ่งคือรสชาเขียวหรือมัทฉะนั่นเองจ้ะการบรรจุนั้นก็ใช้น้ำหนักเท่าๆกันนะจ๊ะซึ่งหน้าตาแบบนี้หลายคนอาจจะยังไม่คุ้นเคย แต่จะบอกว่านี่แหละคือการเปลี่ยนฉลากใหม่ของอันนี้นี่ลองอ๋อกันไปเลยดิ เอ้าเขาไม่ได้หายไปเขาแค่เปลี่ยนฉลากเฉยๆ มา นี่แหละคือการบรรจุนะจ๊ะ ไม่แปลกใจเลยที่วันๆหนึ่งผลิตได้ถึงหลักหมื่นหลักแสนซองนะเพราะว่าความเข้มข้นนั่นเองจ้ะเขาบอกเลยว่าโอ้ยเขาไปดูโรงงานมาแล้วนี่เขาไม่หวงผงจริงๆขนมข้าวโพดอบกรอบในบ้านเรามันก็มีเยอะแยะมากมาย แต่สุดท้ายก็จบที่ผงใครเข้มข้นใครนัวกว่ากันก็เอาใจไปเลยจ้ะ และนี่คือเรื่องราวของขนมสแน็คทาวน์ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีรสชาติใหม่อย่างเช่นรสชาเขียวแล้วก็รสสตรอเบอรี่
และโอวัลติน
มั่นใจได้ดูดนิ้วแน่นอน เอาเป็นว่าครั้งหน้าเราจะพาไปดูโรงงานอะไรอีกนั้น อย่าลืมกดติดตามไว้เลยจ้า